สวัสดีครับ พามาเบิ่งแตงโมอีกเนาะครับเนาะมื้อนี้ ครับพี่น้อง พามาชมกำลังเป็นหน่วยครับ โอ้ย ครับ แตงโมน้ำหมอกครับ ปลูกแบบสมัยเก่าเนาะครับเนาะ ครับ หน่วยเพิ่นกำลังเป็นหน่วยครับ ครับ กำลังเห็นลูกเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นก็บ่ค่อยจับดอกครับ หน่วยดอกแห้งก็หน่วยหลุดลงออกไปเลยนะครับนี่ มื้อนั้นผมก็ฉีดยาเนาะครับเนาะ ลืม สมยาแฮงเกินไป ดอกเพิ่นก็เลย หน่วยน้อยๆก็เน่า เน่าหลายอยู่ครับ ดอกเหี่ยว ดอกเพิ่นเหี่ยวเพิ่นก็หลุดไปเลยนะครับ บรรยากาศ ครับ บรรยากาศน้ำหมอกลง พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับผม พามาเบิ่ง อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะครับเนาะ นี่ เหี่ยว หน่วยเหี่ยวก็หลุดไปเลยครับ บ่ได้ฉีดยามา 3-4 มื้อครับ ย้านเพิ่นดอกหลุดอีกเนาะครับเนาะ ใบก็แห้งหลายอยู่นี่ เชื้อราหรือเพลี้ยหรือหยังนี่แหละครับ ลง มือใหม่เนาะครับเนาะ ครับ ครับ แตงโมก็บ่ถือว่างามปานใดครับ เครือเพิ่นแตกนำแหน่ ใดฮู้ยาฉีดแตงโมแบบเครือแตกแนะนำแหน่เด้อครับ หน่วยเพิ่น ครับ หน่วยกกก็เก็บออกแหน่ บ่เก็บออกแหน่เนาะครับเนาะ เพราะว่ามันบ่แม่นระบบน้ำหยดครับ เก็บออกก็ย้านเพิ่นบ่อันนั้น ย้านเพิ่นบ่ให้หน่วยนะครับ เพราะว่าเครือเพิ่นแตกอยู่เลาะๆเหง้าครับ ครับพี่น้อง พามาเลาะเบิ่ง อาศัยน้ำหมอกเนาะครับเนาะ น้ำหมอกกับระบบน้ำเทวดา เพิ่นก็บ่ตกมาให้จักเทื่อ ครับ พามาเลาะเบิ่ง แบบน้ำหมอกครับ นี่คันดอกแนวนี้เพิ่นติดอยู่ครับนี่ ดอกมันบานสมบูรณ์ คันดอกเหี่ยวๆ เพิ่นก็สิแห้งหลุดไปเลยครับ เน่าไปเลย ตัวนี้หน่วยกก บ่ได้เก็บบ่ตัวนี้ สงสัยบ่เห็นครับ ครับ อันนี้เป็นพันธุ์ของอันแบล็คแจ็คเนาะครับเนาะ ลองปลูกเบิ่งพันธุ์ใหม่ของเพิ่นครับ แบล็คแจ็ค <coughs> พามาย่างเบิ่ง เลาะชมเบิ่งเนาะครับเนาะ ชมเบิ่งเรื่อยๆ ครับ น้ำหมอกก็ลงหลายอยู่ครับ สวยนะ พามาเบิ่ง พามาย่างเบิ่งครับผม หน่วยก็บ่ค่อยมีปานใดครับพี่น้อง ครับ ช่วงนั้นเพลี้ยลงครับ ช่วง ผมก็เลยฉีดยาแรงแหน่ หน่วยเพิ่นก็หลุดออกหมดเลยครับ ครับ กำลังเห็นหน่วยอีกครับ หน่วยน้อย จักสิติดบ่ ตัวใดยังก็เอา ตัวใดบ่ยังก็บ่เอานะครับ ไข่แมงบ้งก็หลาย ลดยาซะก่อนเนาะครับเนาะ เพิ่นได้หน่วยก่อนจั่งสิฉีดบางๆ เอา <coughs> ขออภัยเด้อครับเด้อ ไอ พามาเบิ่ง นี่ครับ เพิ่นสิเป็นแนวนี้ ดอกเหี่ยวก็อันนั้น หลุดไปเลยนะครับ นี่ก็สิเป็นอันหนึ่งครับนี่ ครับ สั่งฮอร์โมนอยู่ครับ บ่ทันมา บ่ทันฮอดอยู่ครับ บรรยากาศเนาะครับเนาะ บรรยากาศรอบๆ ครับนี่ โอ้ย แต่หน่วยบ่หลุดนี่สิดกอยู่ครับนี่ <coughs> ตัวนี้สิเป็นซอนยาแม็กเนาะครับเนาะ ครับ ครับ หน่วยของเพิ่น ฝนโหยๆ มาจักหน่อยสิไคอยู่พี่น้อง ครับ บรรยากาศรอบๆ โอ้ บรรยากาศดีครับผม ฝั่งนี้สิเป็นฟักทองเนาะครับเนาะ ฟักทองก็บ่ได้ใส่น้ำหยดคือกันครับ ลองปลูกเบิ่งว่ามันสิได้บ่ ว่าผมสิเอาน้ำ สูบน้ำใส่นำคลองมันนะครับ ฟักทอง เพิ่มปุ๋ยเรียบร้อยครับ หุ่นก็บ่ได้เอาครับ มีแต่หญ้า ฟักทอง บ่ทันได้รดน้ำเด้อครับเด้อนี่ อันนี้ว่าสิปล่อยน้ำมานำคลองมันนี่ครับ คลองที่ผมไถเนาะครับเนาะ ไถเพิ่มปุ๋ย กะว่าเพิ่นเหี่ยวๆ แหน่จักหน่อยพู้นล่ะครับ จั่งสิใส่ ครับ ยอดก็บ่ใหญ่ปานใดครับนี่ ฝั่งนี้ก็สิเป็นฟักทอง กำลังหัดปลูกคือกันครับ เบิ่งนำยูทูบหลายๆ ช่องนำเซียนเพิ่นเนาะครับเนาะ เจ้าของก็มาปลูกลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่ เห็นเพิ่นได้ก็ออนซอนนำเพิ่นเนาะครับเนาะ โอ้ย หน่วยงามของเพิ่น เซียนเพิ่น ครับ ฝั่งพู้นก็สิเป็นแตงโมครับ ฟักทองกำลังหัดปลูกเนาะครับเนาะ ป่องหนึ่งครับ คันได้ผลก็สิปลูกอีกอยู่ครับปีหน้า อยู่ดีมีแฮงเนาะครับเนาะ นี่ครับฟักทองของเรา ฝั่งพู้นก็เป็นแตงโม บรรยากาศรอบๆ ครับ <coughs> โอ้ย คอแห้งครับพี่น้อง เบิ่งเต่าแดงครับ บีบเลยครับนี่ นี่ ยาฆ่ามือ ก็สิขอจบคลิปไว้เท่านี้เนาะครับเนาะ ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับผม บรรยากาศ ครับ สวัสดีครับ